ยอม เสียงเบาจังค่ะ
เอ้ย
นั่นแหละ สวยๆเอาอันนี้หนังไก่ทอดเท หมดพอแล้วพอไว้ทำ
ที่เห็นต่อแถวรุมกันอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ใช่ว่าเขาแจกของฟรีนะคะ แต่เป็นเพราะว่าร้านเนี้ยคนรุมแน่นกันแบบนี้ทุกวัน แทบไม่มีที่ยืน ก็แหมนาทีนี้หากจะพูดถึงแม่ค้า เจ้าของเมนูทอดรสเด็ด ที่กำลังโด่งดังในโลกโซเชียล จะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากร้านพี่ญาคนรุม ตลาดกลางดินแดงนั่นเอง แน่นอนว่าร้านพี่ญามีเมนูทอดต่างๆ มากมาย ทั้งหมูกระจก ไก่ทอด ปลาทอด แถมยังมีน้ำพริกรสเลิศ ที่หลายคนกินแล้วต้องติดใจ แหมเห็นแล้วเปรี้ยวปากอยากกินน่ะ แต่ที่เราต้องตามมาหาพี่ญาถึงที่ร้านเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องความอร่อยนะคะ แต่ว่าเป็นเพราะเธอได้รับการขนานนามให้เป็นนางฟ้าประจำตลาดดินแดง เพราะแกเลือกที่จะขายอาหารราคาถูก อกไก่ทอดชิ้นใหญ่มาก ขายแค่10 บาท บ้าไปแล้ว งั้นไม่รอช้าเราไปพูดคุยกับพี่ญาเจ้าของฉายาพี่ญาคนรุมกันเลยนะคะ ไปเลยจ้า
ชีวิตวัยเด็กของพี่ญาค่ะ
วัยเด็กเหรอ
ที่
วัยเด็กก็
ทางบ้านมีฐานะยังไงบ้างอะไรเงี้ย
ฐานะยากจน
อืม
จน
อืม
ไม่มีตังค์อ่ะ
อ่า
พ่อแม่ก็แยกทางกันแล้วพี่ญาก็ ไม่มีตังค์เลยจะเรียนหนังสือก็ไม่ได้เรียน
ค่ะ
เรียนจบแค่ป.6
อืม
เรียนจบแค่ป.6 แล้วก็พอจบป.6 ก็ไปทำงานเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
ค่ะ อื
แล้วก็
ม
พออายุได้15ใช่ไหมเขามาค้าขาย
ค่ะ
อยู่กับน้า
อ่า
และน้าก็สอนวิชาขายของให้ก็ชอบ
ค่ะ
แล้วก็ไป นั่นแหละเริ่มต้นจากจุดค้าขายตั้งแต่อยู่กับน้า แล้วก็ชอบมาตลอดแล้วก็ขายไปเรื่อยๆ
อืม
คิดค้าขายมาแต่เล็กขายมานิดเล็กๆน้อยๆก็ฝึกมาเรื่อยๆนะ
ค่ะ
จนเนี่ยมาได้ขายที่เนี่ย ขายมา17 ปีที่นี่
17 ปี
ตลาด นัดขายมาหมดแล้ว
อ๋อ
โรงเรียนขายมาหมดแล้ว
แล้วจุดเริ่มต้นที่แบบว่าพี่มาคิดขายเมนูแบบของทอดอย่างเงี้ยค่ะ
ของทอดอะพอดี
คือพี่ อ่า
พี่ญาไปขายผลไม้ที่ตลาดนัดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอดีไปเจอเพื่อนขายปลาทอด
อ่า
เพื่อนนะเขาขายติดกัน
ค่ะ
แล้วเขาก็บอกว่า พี่ญาไม่ต้องขายหรอกผลไม้อะมันไม่ได้กำไรดีหรอกเขาว่าอย่างนี้เพื่อนนะที่ขายติดกันอะ
อ่า
พี่ญาก็เลย ไปขายปลาทอดเขาบอกสูตรพี่ญาก็เลยไปขายปลาทอด ขายตามตลาดนัด
เท่าไหร่
วันแรก ไปขายได้500 บาท ไม่ได้
อา
กำไรตอนนั้นปลามันเข่งละ350ใช่ไหม
ค่ะ
ขายได้500 บาทก็คือได้ทุนน่ะ แล้วก็เราก็ ขายไปเรื่อยๆไม่ได้คิดอะไรมากอะได้นิดๆหน่อยๆพอไปขายไปเรื่อยๆก็ได้กำไรวันละ1,000
อืม ค่ะ
กว่าบาท
อา
1,000 กว่าบาทเสร็จก็ขายไปตามตลาดนัดแถวคลองสามนะ
ค่ะ
แล้วทีนี้นึกยังไงเคยขายเคยอยู่ที่นี่ แล้วก็เคยมาเดินตลาดนี้นะคนเยอะ
ค่ะ ค่ะ
พี่ญาก็เลยย้ายมาขายที่นี่
อืม
ขายวันแรก ขายปลาทอด
ค่ะ
ใต้ต้นไม้ตรงนั้นจำได้เนี่ยต้นไม้เนี่ยขายได้
อา
3,000 บาท
โอ
พี่ยาก็เลยตีรถกลับบ้านเลยขนของมาอยู่กับแม่
้ ค่ะ อา
แม่แฟนนะ
ค่ะ
มาขายปลาทอดที่นี่เลย
อ๋อก็เลยปักหลักเลย
ตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้17 ปีแล้วขายมา
จ้ะ อืม
ตอนนั้นขายปลาวันละเข่งใช่ไหม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ขายทุกอย่างเลย
อืม
จนขายทุกอย่างเลยทอดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนตอนนี้ขายหมดทุกอย่างเลยน้ำพริกด้วยอะไรด้วยขายทุกอย่างเลย
อา ค่ะ นอกจากความอร่อย คนจะพูดถึงว่าร้านพี่อะใจดี
จ้า
ที่แบบว่า มี 10 บาทก็ซื้อกินได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ทุกวันนี้
เออ
ไก่ตอนนี้ตอนที่พี่ญาขาย10 บาทมา10 กว่าปีนะตอนนี้ก็ยังขาย10 บาทอยู่นะไก่เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ไก่ขึ้นนะใช่ไหมมันขาย10 บาทมันก็ได้กำไรน้อยแต่เราก็ยังขาย10
อา
บาทอยู่เพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ เพราะ
เพราะว่าเราไม่อยากขึ้นราคาไง
อา
เราก็ขายเราได้กำไรน้อยลงอย่างตอนนั้นเอา100 โลได้กำไรเยอะหน่อยเวลามันถูกนะตอนนี้มันแพงแทบไม่ได้เลยแทบไม่ได้เลยแต่เราก็ขายไปขายไปก็ไปถัวๆกับอย่างอื่นไง
ค่ะ อา ค่ะ
บางทีพี่ญาลงคลิปให้ดูเขาก็ไม่เชื่อว่าพี่ญาขาย10 บาทแต่จริงๆแล้วขายได้มันอยู่ที่การปรับเปลี่ยนไง
อา ค่ะ ทำไมพี่ญาถึงไม่คิดว่าแบบ เฮ้ย เราต้องกอบโกย
ไม่เอาไม่ชอบ
เออ
ถ้าขายของแพงพี่ญาจะบอกให้ขายไม่ดีแล้วตอนนี้นะพี่ญานะไปขายในเพจใช่ไหมน้ำพริกในเพจน้ำพริกหมูกระจกโลละ200ใช่ไหมถูกไหม
อา ถูก
ถูกไหมถ้าไปคำนวณกับ
ถูก
ที่คนอื่นเขาขายกันนะคนที่ไหนไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่พี่ญาจะบอกให้ซื้อของถูกและอร่อยใครก็ชอบนะถึงแม้ว่าคนมีตังค์ไม่มีตังค์เขาชอบหมดแหละ
อืม อืม
ถูกและอร่อยแล้วก็ได้คุณภาพดีใครก็ชอบใครก็อยากกินใช่ไหม
ค่ะ ก็เลยทำให้มีคนรุมถึงทุกวันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อา
ถึงแม้ว่าจะขายดียังไงเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมเราก็ขายเหมือนเดิม
แล้วก็ นอกจากขายถูกแล้วอะ พี่ก็ยังไลฟ์แล้วก็โพสต์คลิปวิดีโอในการแบบว่าบอกสูตรในการทำอาหารด้วยอืม
ใช่เพราะว่า อะไรรู้ไหม ทำไมพี่ญาถึงบอก
ค่ะ
เพราะว่า พี่ญาทำถามว่าพี่ญาทำตรงนี้พี่ญาก็ทำไม่ไหวอยู่แล้วไง
ค่ะ
แล้วบางคนเขาอยากกินเขาอยากขายคนที่เขาลำบากเพราะพี่ญาเคยลำบากมาก่อนพี่ญาเข้าใจถึงหัวอกคนที่อยากค้าขายแต่ไม่มีช่องทาง แล้วเราบอกไปเนี่ยเราก็ไปให้คนเขาได้ทำมาหากินเขาได้ช่องทางเท่ากับว่าเราได้ช่วยเหลือคนอื่นนะเราไม่จำเป็นต้องทำบุญ ในแบบว่าบริจาคนู่นบริจาคนี่ไม่ต้อง
ค่ะ
เราทำบุญอย่างนี้เราก็สบายใจพอเขาตอบกลับมาว่าพี่ญาหนูไปขายสูตรที่พี่ญาสอนน่ะขายดีมากเลยแค่นี้เราก็ดีใจแล้วเราก็ตื้นตันใจ
คือมีคน ไปทำแล้วก็คือ
แล้ว เราก็
เอาไปขายได้จริงๆใช่ไหมคะ
เขาขายได้จริงเขาขายได้จริงแล้วเขาก็ได้มีอาชีพเป็นของตัวเอง
กว่าที่จะมา ประสบความสำเร็จในวันนี้อะพี่ญาคิดว่า อะไรทำให้พี่สำเร็จได้ในวันนี้หรือว่าคติประจำใจอะไรสักอย่าง
อะไรเหรอ อะไรเหรอพี่ญาคิดว่าความจริงใจ
ค่ะ
ไม่ว่ากับลูกค้า ไม่ว่ากับลูกค้าระดับไหน ไม่ว่าลูกค้าระดับ บ้านๆหรือว่าระดับสูงหรือว่าระดับคนมีตังค์ เรานะขายเหมือนกัน ไม่ว่าคุณจะมีตังค์ซื้อเท่าไหร่ในร้านพี่ญานะ มีตังค์เยอะก็ซื้อได้เท่าราคานี้ มีตังค์น้อยก็ซื้อได้ราคานี้
อืม
เพราะพี่ญาขายเหมือนกันหมดจะไม่แบ่งว่าอะ
ค่ะ
คนนี้ซื้อเยอะ ให้เขาไปราคานี้ไม่ ซื้อ10 บาทก็ราคาเท่ากันซื้อ100 โลก็ราคาเท่ากันทำออกมาด้วยความจริงใจเราต้องจริงใจกับลูกค้านะ ถ้าอันนี้ไม่ดีเราก็บอกว่าลูกค้าวันนี้กินไม่ได้นะไม่ดีนะ ไม่ต้องซื้อไปนะ
ไม่หลอกขาย
เราต้อง ไม่หลอกเราอย่าไปหลอกเขาถ้าเราหลอกเขาเขาก็มาซื้อแค่ครั้งเดียว
อา อืม
เหมือนในเพจก็เหมือนกันถ้าเราหลอกเขาเขาก็สั่งกินแค่หนเดียวแล้วเขาก็จะไม่สั่งอีกเลยนะพี่ญาจะบอกให้
อา ค่ะ
เอาความจริงใจ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนความจริงใจสำคัญที่สุดพี่ญาจะบอกให้อ่ะ
อืม ฝากกำลังใจถึงคนที่ตกงานหรือว่ากำลังท้อแท้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยพี่
คนที่ท้ออย่าท้อพี่ญาจะบอกให้นะคนที่ท้ออย่าท้อเพราะว่าอะไรพี่ญาเนี่ยเคยไม่ใช่ศูนย์นะติดลบ ติดลบคือว่าไม่มีตังค์เลยในกระเป๋าเนี่ยไม่มีเงินเลย
อืมอืม
แถม ตอนนั้นพี่ญานะไม่มีทุนเลยนะ พี่ญาก็เริ่มต้นจากอะไรเปล่า
อืม
คือเราต้องสู้ใจเราต้องสู้นะเราอย่าไปท้อแท้ว่าเอ้ยฉันไม่มีทุน ใช่คุณก็พูดได้คุณมีทุน ไม่มีเลยพี่ญาไม่มีตังค์เลยนะตอนที่มาเริ่มค้าขายใหม่ๆมีเงินอยู่ในกระเป๋าแค่ มีเงินคือว่าคือกินไปวันๆน่ะ เราก็เริ่มต้นจากตรงไหนเราไปทำงานก่อนอันดับแรกนะ เราไปหาเงินมาก่อน ไปทำงานได้วันละ165 บาทใช่ไหมเราก็เก็บไว้ พอเงินเดือนออกมาปุ๊บเราก็ไปเก็บไว้1,000ไว้สำหรับค้าขายเราคิดแล้วอาชีพไหนที่เหมาะกับเราสุดอาชีพค้าขายเหมาะกับเราสุดแล้วนะ เราก็เก็บไว้เดือนละพันละพันพอเราเก็บได้10,000ใช่ไหม พี่ญาเก็บตังค์ได้10,000พี่ญาทำงานหลายเดือนเลยนะกว่าจะเก็บได้10,000อ่ะใช่ไหม เสร็จแล้วเราก็อย่าไปกู้หนี้ยืมสินเข้ามา เราก็ไปขายของเล็กๆน้อยๆก่อนที่เราขายได้ พี่ญาก็ ไปซื้อทุเรียนมาขายก่อน
อืม
เราก็เก็บของหอมรอมริบไปเรื่อยๆเรื่อยๆพอเราเก็บเงินได้ก้อนนึงเราก็ไปซื้อรถเข็น รถเข็นคันละ 1,500 เตาเครป ตัวละ รู้สึกจะ1,000 กว่าบาท เราเครื่องนู่นนี่นั่นอีก1,000 กว่าบาทเราก็มาขายเครปขายโตเกียววันละบาทไปขายหน้าโรงเรียนปุ๊บขายหน้าโรงเรียนวันแรกได้กำไรอะไร300 300พอวันต่อไปได้อะไร600 700 800 1,000ตามลำดับเราก็เก็บเงินไว้ เราก็อย่าใช้สิ้นเปลืองใช่ไหมถ้าเราจะค้าขายอย่าใช้เงินเปลืองพอเรา มีธุรกิจเพิ่มขึ้นมาอีกเราอยากซื้อเครื่องหั่นหมูอยากซื้อเครื่องบดเราก็มีตังค์โดยที่ไม่ต้องไปผ่อนเขา โดยที่ไม่ต้องไปกู้เขาเนี่ยเราต้องเริ่มจากตรงนั้น
อา คือค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยกันไป่เนาะอืม
ใช แล้วมันจะเติบโตของมันไปเองโดยที่เราไม่รู้ตัว
จ้ะอืม
นะ แล้วเราก็ต้องเป็นคนยังไงไหมซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์อืม
แล้วก็จริงใจค้าขายเนี่ยค้าขายข้อแรกคือซื่อสัตย์กับลูกค้า
ค่ะ
จริงใจกับลูกค้าเราขายแล้วเราอย่าไปคิดว่าเราต้องได้เยอะใหม่ๆนะเราคิดว่าเอ้ยได้300ก็พอวันหนึ่งพี่ญาคิดอย่างนี้นะ300ปุ๊บเดี๋ยวมันก็เพิ่มขึ้นมา500 700 800 900 1,000เป็นหมื่นเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเองโดยที่เราไม่ต้องไปหวังอะไรมากอย่าไปคาดหวัง
อา ค่ะ อา
แต่ถ้าเราทำให้มันออกมาดีทุกวัน ลูกค้าก็ไปแล้วกลับมาอีกเขาก็จะมาโดยที่แบบว่าโอ้โหตั้งหน้าตั้งตาที่จะมาซื้อร้านเราเพราะอะไร
อา ค่ะ
ของเรามันถูก
อา
และอร่อย
อา
เขาก็เลยคิดว่าเขาคุ้มสมัยนี้นะเขาจะใช้เงินเขาจะ ใช้กันแบบว่าต้องคิดไว้ก่อนนะว่าวันนี้พอไหมอะไรใครมีตังเยอะมีตังน้อยซื้อร้านพี่ญาได้เหมือนกันหมด
อืม อืมค่ะ
พี่ญาจะไม่แยกขายได้เท่ากันหมดคุณมีเงินเท่าไหร่คุณก็ซื้อได้เท่ากันหมดอ่ะนี่อันนี้ก็เด็ดนะอันนี้อะไรน้ำพริกหนังไก่กรอบ
ค่ะ อืมค่ะ
เนี่ยหนังไก่กรอบ เยอะกะละมังใหญ่คือขายดีไง
อืม
เนี่ยน้ำพริกหนังไก่กรอบ
เห็นเยอะๆอย่างงี้คือหมดทุกวันใช่ไหม
ไม่พอ
อืม
ไม่พอ
อา
อันนี้เฉพาะขายหน้าร้านนะถ้าต่างจังหวัดนี้ก็คือทำแยก
ค่ะ ค่ะ
อ่ะอันนี้ไก่ทอดนี่ทอดไม่ทันนะ10
อา
บาท
จ้ะ
สายชนคีบมาดูนี่นี่อกนั่นแหละ10 บาทนะส่งไปดิ
อืม คือชิ้นใหญ่มากเนาะ
10 บาทนั่นไง
อืม
ตอนนี้ถามว่าไก่โลไก่แพงนะ
ค่ะ
แต่ก็ยังขาย10 บาทเราก็ยังขายของเรา10 บาท
อืมเอาให้ไหน
นี่
<chuckles>
อันนี้หมูยอ10 บาทเครื่องในชนคีบเครื่องในนี่
ค่ะ
ห่วงละ10 บาทน้ำอ้อยแก้ว
พี่ญาฝากร้านหน่อยค่ะว่าจะติดต่อ
ฝากร้าน
สั่งซื้อกับพี่ได้ที่ไหนบ้างช่องทางไหนบ้าง
ขายหน้าร้านนะเบอร์โทร 086 519 8252 โทรได้แล้วก็มีเพ
โอเค อา ค่ะ อา
จพี่ญาคนรุมใน Facebook
ค่ะ ค่ะ
ไปติดต่อไปดูได้เลยพี่ญาจะไลฟ์สดขายทุกวันเลยตอนเช้าๆเนี่ยตอนนี้พี่ญาในเพจพี่ญานะจะได้ความรู้
อา ค่ะ
ไม่ว่านะคนที่อยู่ต่างจังหวัดน่ะก็ไปทำกันเองได้น้ำพริกพี่ญาก็บอกสูตรนะที่พี่ญาทำขายนะคือเราไม่หวงสูตร